โอเคครับผม สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็มาในแมป หนีจากเด็กจอมซนนะครับทุกคน นี่คือเด็กขวดนม นี่ครับผมทุกคนนี่คือที่นอนเด็ก โอ้โหโคตรน่ากลัวเลยทุกคน โอ้โหโหน่ากลัวจริงบอกเลย โอ้โอ้โอ้เฮา อะไรวะเนี่ย เกิดมาก็ตุยเลยนะนะครับผมทุกคนเกิดมาผมก็ตุยไปเลยนะ โอ้โหเกินไปไอ้ก็ โอเค มาครับผมทุกคน ผมก็จะโดดออกจาก กล่องดิสอดิสอ โอเค ใหม่ทุกคนมา let's go let's go ไปครับผมไปไปวิ่ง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  โอเค โอเคครับ มา เฮ้ยนี่คือกองทัพทหาร โอ้ช่วยผมด้วยโอเค ห้ามเหยียบชายเหรออ้าว What the hell ทำอะไรได้อะ สักนี้เหรอ วันนี้ได้ไหมไม่ได้เอ้าทำไงอะ งงมากอ๋อโอเคโอเคเข้าใจละ ปึ๊บปึ๊บโอเคโอเคครับผมมา เอ้ยโดดโอเค เห็นไหมเห็นไหมทุกคน โอเคครับโอเคผมโดดได้แล้ว อ่าฮะ ผมโดดได้แล้วครับผมทุกคนเย้ กด reset ครับผม ปึ๊บ เฮ้ยเครื่องบิน โอเค โอ้โอ้โหไม่ ผมตกบ่อยมากเลยทุกคนนะ ต้องขอไปทุกคนด้วยนะ มาโอเค ปึ๊บ อือหือปึ๊บ โอเคครับผมมา โอเคนี่คืออุโมงค์ช่องลับนะครับผมที่ผมจะเดินไปไปทางซ้ายหรือทางขวาดีทุกคน ไปซ้ายดีกว่าโอเค ซ้ายซ้ายไปซ้ายนะครับผมทุกคน อ่าฮะ เปิดไปดีกว่าซ้ายผิดทาง ซ้ายไปทางผิดนะครับผมทุกคน โอ้ยจะรอดไหมเนี่ยไปทางไหนกันเนี่ย ไปทางไหนกันแน่เนี่ยเอ้ยไม่ใช่ละ ผิดทางผิดทางทุกคนช่วยผมด้วย อืมไปทางไหนครับเนี่ยโอเคเจอทางออกแล้วครับผมอ๋อไม่ใช่เหรอ อ้าวไปทางไหนกันแน่เนี่ย ทำให้ผมหลงทางอีกแล้วนะครับผม ไม่ใช่แล้ว นี่คือน่าจะไปทางเดิมนะครับผม คน อ๋อไม่ใช่ให้ไปทางไหนอะ เดินไปมั่วก่อนนะกันนะครับผมทุกคน โอเค ตอนนี้ผมก็ต้องเดินทางต่อไปนะครับผมนะ เดินทาง เพื่อหาทางออก ทางออกไหนเจอทางออก อ้าวไม่เจอทางออกทางออกไหนวะเนี่ย อ้าวไม่เห็นทางออกเลยทุกคนทางออกอยู่ไหนอะ ทางออกจ้าอยู่ไหน เอ้าไปทางไหนอะ เฮ้ย ไม่เจอทางออกทุกคน ทางออกอยู่ไหนอะ นี่คือทางเข้าเหรอ ได้ไหม ไม่รู้ว่าไปทางไหน ไม่ใช่แล้ว เออทางไหนดีวะ เอ้า โอ้ยไปทางไหนวะเนี่ย รอเพื่อนก่อนไหม รอเพื่อนก่อนไหม ปึ๊บอื้อหือ กดรีเซ็ตโอเค ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โหตกอีกแล้ว โอเคโอเคกดรีเซ็ต เราต้องช่วยเหลือกันนะเพื่อนนะ ปึ๊บอ้าวโอเค โอเค น่าจะรีหลายรอบอยู่นะทุกคนนะ มือตัดต่อ ต้องใจเย็นๆ ต้องใจเย็นนะครับผมนะมือตัดต่อเนาะ <laughs> ใจเย็นนะครับ โอเคเราต้องไปให้ได้เว้ย ทุกคนต้องไปให้ได้เว้ย มาต้องใจเย็นๆไว้ทุกคน ปึ๊บอืมเห็นไหมเห็นไหมเออใจเย็นนะเราต้องเราไม่ได้เว้ยทุกคน รอเพื่อนครับผมรอเพื่อน เออโอเคมามามาเพื่อน โอเค ไปกัน Let's go let's go โอเคไปไหนเพื่อนไปทางไหนอะเพื่อน เราก็ไปดูทางเหมือนกันนะเพื่อน ทางปิดครับเพื่อน ไปตามเพื่อนครับผม ไม่รู้ว่าไปทางไหนอะครับผมทุกคน ใช่ไหมไม่ใช่ เฮ้ยเพื่อนอย่ารีอย่ารีตัวนะเพื่อน โอเค เราต้องไปด้วยกันเพื่อน เราต้องไปด้วยกันไปด้วยกันไปด้วยกันอย่ารีตัวนะเพื่อนอย่ารำคาญเรานะ เราไม่รู้ทางจริงๆเฮ้ยฟ้าแฝดมาแล้วว่ะ ไม่รู้ไปทางไหนไปด้วยกัน โอเคโอเค ไปไหนก็ไปครับผม Let's go โอเคผมเจอทางออกแล้วครับผมทุกคน ว้าวขอบคุณฟ้าแฝด มากๆเลยนี่คือฟ้าแฝดที่เก่งกล้ามากเลยทุกคน เห็นไหมบีบีทุกคนบีบียักษ์เกอร์ช่วยผมด้วยเห็นไหมผมนี่เด็กจริงๆนะทุกคนนะ แล้วทุกคนไม่เชื่อผม อ้าวเฮ้ย โอเค โอเคโอเคโอเคเอาใหม่เอาใหม่ ปึ๊บ เอ้ย ปึ๊บ ผมคือราชา obby นะครับผมทุกคน เรียกพี่เดียราชา obby นะ โอ้โหช่วยผมด้วยนะครับโอ้โห นี่คือประตูเปิดประตู โอ้โหฟ้าแฝดไปก่อนแล้วครับผมทุกคน อือหือ let's go ไป ครับ เฮ้ยฟ้าจดนมเอ้ยอย่าทิ้งเพื่อนดิเราเราอย่าทิ้งเพื่อนเอา เมื่อย ตอนนี้ได้ กี่นาทีแล้วนะครับผมทุกคนนะ โอ้ยเอ้ยเอ้ยโอเคอึ๊บอึ๊บอืออื้อหือ โอเคครับผมผมต้องไปให้ได้นะครับผมทุกคนนะครับ โอเคผมต้องไปให้ได้ ผมต้องไม่ยอมแพ้ เพื่อจะผ่านด่านนี้ อึ๊บ อึ๊บนี่ค่อยๆไปเราต้องค่อยๆไปนะครับ โอเค อึ๊บอืม อึ๊บนี่เราผ่านไปได้แล้วครับผมเราต้องรอเพื่อนด้วยนะ เอาไปก่อนนะเพื่อน เดี๋ยวเพื่อนเร็ว ไม่เพื่อนเราเราไปก่อนแล้วกันนะรอที่เส้นชัยแล้วกัน ไปทางไหน ขึ้นไปบนไม้เหรอโอเค ปึ๊บปึ๊บ โอเค เฮ้ย เด็กกำลังนอนอยู่ครับผมทุกคน เงียบๆนะครับผม เราต้องเงียบๆเงียบๆเงียบๆนะครับ เราต้องเงียบๆนะครับผมทุกคน ถ้าไม่เงียบระวังโดนจับได้นะครับ อุ๊บ ไม่ โอ้โห เราต้องเริ่มใหม่เลย เออไอ้ let's go ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ปึ๊บ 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 มา ได้แล้ว โอเค โอ้โห ผมไปปลุกทารกนะครับผมทุกคนต้องเงียบๆไว้นะ ถ้าไม่เงียบเดี๋ยวโดนนะครับผมทุกคน เดี๋ยวโดน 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 ไม่ได้ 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 ผมต้องไปให้ได้ โอเค ไม้ก็มีอันเดียวนะครับผม ต้องใช้ทักษะนะฮะ โอเค ไปครับผม เฮ้ย เดี๋ยวจะตื่นนะ โอเค โอเคครับผม อืม ปึ๊บ นี่ ผ่านได้แล้ว ตบมือเลยครับผมทุกคน เฮ้ย เพราะอาหารใครเนี่ย โอเค ไปครับผม เฮ้ย คุกกี้น่าทานจัง เฮ้ย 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 ผมเข้ามาในปากเด็กแล้วทุกคน เฮ้ย ใช่เด็กไหมเนี่ย ใช่กระเพาะของเด็กไหมเนี่ยทุกคน โอเค ไปครับผมทุกคน let's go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  ไปเพื่อน เอา เดินผ่านได้เฉย งง เอาเพื่อนเดินผ่านได้ เอาเฮ้ย เพื่อนใช้โปรป่ะเนี่ย เอา อะไรวะ น่ะ อะไร อะไรของมันวะทุกคน งงวะ งง อะไรของมันวะทุกคน เฮ้ย อะไรวะ ขออภัยในคำหยาบด้วยนะทุกคน ผมงงกับเกมมากเลยตอนนี้ ผมต้องผ่านทันด่านไม่ได้นะครับผมทุกคน หรือว่าเป็นที่ผมนะ น่าจะเป็นที่ผมนะมั้ง อืม ปึ๊บ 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 ไป อือหือ Let's go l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 et's go โอเค อืม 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 เอ้ามันเป็นไร มันไม่ให้ผ่านสักทีเลย กระโดดไปอยู่นี่ งง เอ้า อะไรวะทุกคน ไม่มีใครคอมเมนต์ช่างโอ เค ฮึบ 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 เฮ้ยครับผมทุกคนโอ้ย ไปครับ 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 ไปไปไป let's go let's go let's go ฮ่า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  ไปครับไป วิ่ง อืมอืม โอเค โอเค ปึ๊บ ไปเลย นะครับ let's go นะ เฮ้ยนี่คือกระเพาะลำไส้ โอเคโอเค วิ่งไปครับผม อืม let's go อืม อืม ไปไม่ได้ ตอนนี้คุณนอนสิบหกแล้วนะ เออ ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้อเฮ้อเฮ้อไม่ได้นะ โอเคครับผมมา ปึ๊บ ปึ๊บ โดดไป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  โอเค แล้วจะไงต่อ ปึ๊บ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ เย้ ผ่านได้แล้วผ่านได้แล้ว เย้ yes 是是是是是ผ่านง่ายๆได้ครับผมทุกคน ผ่านยังง่ายเลยอย่างง่ายเลย Let's go let's go let's go ไปครับผมทุกคนได้ผ่านประตูต่อไปได้ได้เลยนะครับผม อ่าไม่ใช่เหรอ โอเคโอเค ไป วิ่ง ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค อืมผมเก่งอยู่แล้วครับผมทุกคน นี่คือสปีดรันโอเค let's go ไปไปครับผม วิ่ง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 เออเฮ้ยตกตก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตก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  เฮ้ยทำไมมันตกไปตอนนี้วะงงมากเลยตอนนี้ อืม reset ตัวก่อนนะครับผมทุกคน reset แป๊บ Let's go ปึ๊บ โอเคครับผม ปึ๊บ เอ้าถูกไปได้ ไปได้ มันสั่ง ทรมานใจเสียเหลือเกิน ของผมแหละโอเค โอเค ผ่านได้แล้วครับผมทุกคนถึงด่านยี่สิบเอ็ดครับ ต่อไปก็สู้กับบอสเล็ก บอสเด็กนะครับผมใช่ไหม หรือว่าไง สู้กับบอสเด็ก บอสเด็กบอสเด็ก นะครับโอเค Let's go let's go เฮ้ยขึ้นละ ขึ้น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  โอเค เย้ เย้เย้เย้ ผ่านได้แล้วครับผม ใช่ไหม เรียนเหรอ โอเคครับผมทุกคนถ้าชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับผม บ๊ายบาย